ผมจะเล่าเรื่องหมู่บ้านคัลดาราให้ฟังครับ เรื่องนี้ผมได้ยินมาจากปู่ของผมอีกที แกบอกว่าเมื่อก่อนคัลดาราเป็นหมู่บ้านที่เจริญรุ่งเรือง ชาวบ้านทำไร่ทำนา มีชีวิตกันอย่างสงบสุข จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ ผมจำได้ว่าปู่เล่าว่าลมมันพัดแรงผิดปกติ หมาหอนกันระงมไปทั้งหมู่บ้าน แล้วพอรุ่งเช้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าขนลุกยิ่งกว่า หมู่บ้านคัลดาราหายไป หายไปทั้งหมู่บ้าน บ้านเรือน คน สัตว์เลี้ยง ทุกอย่างอันตรธานหายไปในชั่วข้ามคืน เหมือนไม่เคยมีหมู่บ้านนี้อยู่บนโลก ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆ ผมถามปู่ว่า แล้วชาวบ้านไปไหนกันครับ ปู่ก็ส่ายหน้าแล้วตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เลยจริงๆ หลังจากนั้นก็มีคนเข้าไปสำรวจพื้นที่ แต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลย ไม่มีรอยเท้า ไม่มีสิ่งของ ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเคยมีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้น จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของหมู่บ้านคัลดาราก็ยังเป็นปริศนา บางคนบอกว่าถูกผีป่าลักพาตัวไป บางคนก็ว่าเกิดอาเพศ บางคนก็ว่าถูกสาป แต่ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง สิ่งที่ผมรู้ก็คือ คัลดาราคือหมู่บ้านผีสิงที่หายไปในคืนเดียว และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้านเหล่านั้นกันแน่